สวัสดีทุกคน นี่กด stop ตรงนี้ นี่ทุกคนเรามาดูช้างนะแม่เป็นตากล้อง ไง อันนี้
ก็ไปดูอย่างอื่นเลยถ่ายไปเรื่อย
นี่ทุกคน นี่คือน้องช้างนะคะ ขอมือหน่อยได้ไหมขอมือหน่อยได้ไหม แล้วต่อไปทุกคนไปดูนกแก้วหยุมหัวเรานะคะ
นกแก้วตอนนี้มันเข้าบ้านมันแล้วอ่ะ น่ะรูตรงนั้นน่ะเห็นไหมมันเข้ารูแล้วอ่ะ
เออมันไม่อยู่แล้ว มันไม่อยู่แล้ว
ไปไปดูตรงนู้น
คือตรงนี้อะไรเนี่ยนกอะไรอ่ะ
โอ้นก นกกระสา นกกระสา
ด้าน
นกกระสาสวัสดี นกกระสา
นี่ไงป้ายมีป้ายด้วย
นกเงือกไม่ใช่นกกระสา
นกเงือกนกเงือก
ไม่ใช่นกกระสา
นกเงือก
ไปกันฮัลโหล เฮ้ย
ไปมีปั่นเป็ดด้วย
เราไปดู
มันพังแล้ว ปั่นเป็ดพัง พ่อไปเลย
มานี่เร็ว นี่
นี่ทุกคนว้าวทุกคนนี่
มีควาย
เอ้ยใช่หงส์ไหมเนี่ย
เป็ด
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 ปลาเร็ด
ตัวนี้ตลกมากเลยอะไรทำไมอ่ะ
อะไรนกแก้วนกแก้ว
นี่ลูกแก้ว
นกแก้วนี่นกแก้ว หวัดดีครับฟู หวัดดีครับฟู
อยู่ไหนอานั่นอยู่นั่น เอ๊ะ คุกกี้คุกกี้ ฮัลโหล
จะเข้าไปด้านในอ่ะ
เฮ้ยเจอกระต่ายเจอมาแล้ว
ๆกรงกรงสีเขียวฝั่งนู้นก็มีนะ
มีกระต่ายด้วยอ่ะ มีนกด้วย
มีกระต่าย อุ้ยมีกระต่ายด้วยทุกคน อุ้ย
มีมีลีบาบูด้วย มีลิงบาบูด้วย
นี่นี่ทุกคนมีกระต่ายด้วย นี่ทุกคนมีกระต่ายด้วย
ไม่รู้นกกระสาเหรอ นกกระสาเหรอ เหม็นไข่มันเลยอ่ะ นกอะไร
คนนี่น้องกระต่าย
กระสาเหรอ
แม่อยากเข้าไปอ่ะ
เข้าไปทำไม
เข้าไปตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ เข้าไปได้
เข้าได้เหรอพ่อ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ว่าไงลีบาบา เอ๊ะ เอ๊ะ อังจิ
เพื่อนนี้ตัว
เฮ้ยลีบาบาจับได้ด้วย
อย่าอย่าอย่าแย่มือเข้าไปนะลูกอย่าแย่มือเข้าไป
ลิง มันเข้า
ลิงมาโม
ทุกคนมันเข้ารังไปแล้วอ่ะ
ลิงมาโมไซค์อันนั้นน่ะ
ลิงมาบู
มันมีป้ายอยู่
เออลิงมา
นี่ทุกคนมีน้ำตกด้วย
อยากไปดูสัตว์ตรงนู้นอ่ะวินกแก้วตัวใหญ่
อุ้ยตรงนั้นนกนก ตรงเนี้ย นกแก้วซันนอคอนัว
นกแก้วซัน
นกแก้วซันคอนัว
ไปดูลิงตรงนู้นดีกว่า
ว้าวสวัสดีครับฟูสวัสดีนะ สวัสดีจ้า ลิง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  ลิงลิงกูเลยดูลิงลิง
นี่นิชาอาลีบาบา
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ลิงอะไรเนี่ยลิงแมงกาเบงอนดำ นี่ โอ้โหลิงของแท้เลยแม่ อันที่สองลิงหูแดง ลิงหูแดง
ว่าไงเจ้าลิงโซนา
ลิงอะลิงมังกาเบนะคะ ข้างใต้ก็มีลิงมังกาเบ มันดื้อจริงนะเนี่ย ลิงโมนา
มันจะโหนเชือกแล้วมันจะโหนเชือกแล้ว
ว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นิชาตัวนั้นมันเตรียมตัวจะโหนเชือกแล้ว
อันนี้ตัวอะไรลิงเดอ
เฮ้ยเห็นหำมันไหมอ่ะ
หำมัน
ตัวนี้มันทำอะไรอยู่
มันนั่งเศร้าอะดิ มันไม่มีเพื่อน
นี่ ไปเลยตัดหัวให้หำมันกระดิกด้วย ไหน
ไปดิ
ตัดแรงตัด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 ว้าว
โอ้เห็นหำมัน
นี่มีตัวอะไรใช่ไหมโอ้ยนกแก้ว
อันนี้อะไรนี่
อันนี้อะไรมันทำอะไรกันอ่ะ
อันนี้อูแอนโกมอโค
มันกำลังกัดดูแอนโกมาโก
มันกัดกรงออก มันช่วยกันกัดกรงตอนนี้
มันมีประตูเข้าไป
ใช่ค่ะมันกัดกรง
ไปกลับคืนกลับคืนหมดแล้ว
ยังไม่หมด
เอาอ้อมไปฝั่งโน้นไอ้อ้อมไปฝั่งโน้น
นู่น มันยังไม่หมด
เอาก็เดินอ้อม
ทุกคนเดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะวาร์ปอ้อมไปฝั่งนู้นช้างออกมาจากคอกช้างแล้ว เดี๋ยวเราไปหาช้างกันทุกคนเราต้องรีบไป
เรามาหานกกระจอกตุ๊กตู่
ไม่ไปหาช้างไปหาช้าง กลัวช้างจะกินโทรศัพท์เข้าไปค่ะ เรากลัวช้างจะกินโทรศัพท์เราเข้าไป
เฮ้ยอยากขึ้นช้างอ่ะ แม่
อยากขึ้นช้างอ่ะ อยากขึ้นช้างอ่ะแม่หนูอยากขึ้นช้าง แม่หนูอยากขึ้นช้าง แม่หนูอยากขึ้นช้างอ่ะ
เดี๋ยวไปดูสัตว์อื่นก่อนก็ได้ปะ
ก็ได้
ยับ
เออ
ตัวนี้นะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาอย่าไปอย่าดื้อ
แม่
เราจะไปเขามาถึงที่นี่จนได้
โอ้
ไปหากระจอกเทศกัน
โอ้ยอย่าอย่า อย่ายื่นมือเข้าไปนะ ฟังโก้ไม่ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ที่ตรงนี้
โอ้ย เฮ้ยมันเคยกัดคนนะมันเคยกัดคนนะอย่าทำ เฮ้ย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 ยีราฟคอยาวอะ แล้วฟังลิงก็ ไปดู
แม่
มาดูตัวอย่าง
พี่ทุกคนมีกวาง กวาง
กวางมีอยู่หลายตัวเลยอ่ะ เดียว กวาง
ทุกคนตรงนู้นคือน้องหมูอุ้ยแพ้แพ้แพ้อยู่นู่น แพ้อยู่นู่น
เออ กวาง แกไปดู แกะ แกะ ไปแกะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูแพ้นะคะ
ไปดูตัวเฮ้ยมีลูกไก่ด้วย
ทุกคน
ลูกไก่
ตรงนู้นเป็ดตรงนี้ไก่เหรอ
เออไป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 
ไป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 ต่อ
อุ้ยมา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 ระวัง
ธรรมดา
ระวังกัด มันมันกัดได้ด้วย
ม้า
ไปไปไป ไปนิชาไป
โอ้
เฮ้ย ตัวอะไรอะแกเหรอ
นี่ไงทุกคนกวางเต็มเลย
เอ้ยตรงนี้มันตัวอะไรกันแน่เนี่ย
กวางเรนเดียร์
วางน้องอะไรอ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้
ทักทาย hello เจ้ากวางนะจ๊ะ กวางเขาใหญ่จังเลย
อุ้ยทุกคนมาดูนี่จับได้ด้วยมันเอาคอเข้าไม่ได้
ได้ค่ะให้แพะกวางได้ค่ะเต่าค่ะ
แม่
ไม่มันโผล่
ไปซื้ออาหารซื้ออาหารซื้ออาหาร แม่เป็นตากล้องให้หนู
เขาไม่เอา
เรามาซื้ออาหาร อันนี้ป้อนอะไร
ให้แพะกวางเต่ากระต่ายลิงกินได้ค่ะ
ผักบุ้งมาเท่าไหร่คะ
มันละเก้าบาทอ่ะ
อันนี้ อันนี้
อันนี้เท่าไหร่คะ
เอาคนละอัน นัดหยิบ
แค่โหลเท่าไหร่คะยี่สิบบาทค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวจะเอาไปป้อนแล้วนะคะ
แบ่งวิชาด้วยนี่นี่ นี่อันนั้นหนูผักบุ้ง
ใช่พี่ว่าอันข้างกับพี่อันหอมกับพี่แพงกับบ่ไปเห็นบ่น้องไอ้
นี่เอาไปให้ฟางด้วยนะ
ให้กวางด้วย ให้กวางด้วยเหรอ
กวางเหรอกวางยังกินอยู่เหรอ กินดิ จะเหลือเลย กินทุกอย่างครับที่เป็นพืชนะ
อันนี้ทำ
ปล่อยเลย ให้มันหมดเลยค่ะ อันกับโน้นอ่ะ แล้วปล่อย
อันนี้เรากำลังทำอะไรนี้
กำลังป้อนงาน
เออ
มันแย่งกันกิน
อะไรเอาเอาเอาอะไรให้อะไรป้อนอะไรตอนเนี้ย
แครอทแครอท
แครอทเหรอ
เอาค่ะ
ปิกนิกป้อนอะไรปิกนิก
ท้องตัวนี้มันใหญ่มากเลย
ปิกนิกป้อนอะไร ผักบุ้งเหรอ โอ้
ตัวอะไรตัวนี้มันใหญ่มากเลยอ่ะ ท้องมันใหญ่เรียกร้องความสนใจ
เหรอ
ทำธุรกิจใหม่ไหม
ตรงไหนดีนะเอาเอาตัวนี้
กินไหมเจ้ากวาง
กวางกินไหม กินเหมือนกันเนาะ
กวางก็กินเหมือนกัน พาทุกคนไปดู ม้าลายนะคะ
ไปนี่ไปดูไหม
ไป
มาดูตัวเล็กเออมันมันกินนมแม่มัน
ตัวเล็กกินนมแม่
นี่ไงตัวเล็กกินนมอยู่ตรงนู้น โอ้จีบตูดใส่ตับโอ้
อ่ะ นี่ทุกคนมาลายมาลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกดติดตามด้วยนะ แค่นี้แหละไปแล้วเราขอไปป้อนอาหารนะที่สนุกนะคะบ๊ายบาย